ครับผมจะมาอัปเดตเหรียญ ETHW หรือ Ethereum นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลข่าวสารมาเล่ากับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ตามข่าวอะไรนะครับ เพียงแค่ว่ารู้ว่ามันดี แต่ผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ 30 วันที่ผ่านมานะครับก็ใช้ประสบการณ์ในการเข้าลงทุนอย่างเดียวนะครับ ผมขออนุญาตเอาข้อมูลดีๆจากสยามบล็อกเชนนะครับผู้เขียนบล็อกนี้ด้วยนะครับบล็อกไม่รู้อะไรนะครับไอดอลคริปโตคุณแตนไทยนะครับ ที่วันก่อนเราเห็นเขาโชว์ไม่อยากใช้คำว่าโชว์นะครับว่าเขาโพสต์ว่าเขาติดลบอยู่พอร์ตฟิวเจอร์หลัก 700 ล้านนะครับ ก็เยอะมากๆเลยนะครับผมก็ อันนี้เราไม่พูดถึงแล้วกันเพราะผมเองไม่มีเงินถึงระดับพันล้านนะครับผมนะครับ ก็ข้อนี้เราไม่ต้องไปว่านะครับผมบางคนบอกว่าติดดอยอย่างนู้นอย่างนี้สมน้ำหน้าอย่างนู้นนี้เราเทรดอยู่พอร์ตหลัก 1,000 บาท100 บาทยังมีกล้าที่จะไปคอมเมนต์แบบลบๆอีกนะครับข้อนี้ผมค่อนข้าง anti มากๆเลยนะครับพวกที่ไม่โตนะครับผมก็ค่อนข้างปี๊ดนะครับผมเราไม่ต้องไปว่าเขานะครับตราบใดที่ยังเทรดอยู่พอร์ตหลักหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็ดูเขานะครับถึงเขาจะติดลบหนักก็แล้วแต่นะครับ แต่ละคนก็มีวิธีการจัดการของเขาเองนะครับ แต่เราเอามาปรับใช้ได้นะครับ คลิปนี้โพสต์ว่า Idol Crypto แทนไทยนะครับโชว์ AirDrop จากเหรียญจากการที่ถือเหรียญนะครับ ได้เหรียญมาฟรีๆก็คือ ETHW ฟรีนับล้านบาท แต่ก็ไม่คุ้มดอยนะครับ นี่คือเจ้าตัวที่โพสต์ ขออนุญาตเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็เป็นสิ่งที่ดีให้กับน้องๆ และคนไหนที่ลงทุนกับคริปโตอยู่นะครับ ก็จะได้รู้ว่าการที่ได้ฟรีเหรียญนี้มาต้องถือเหรียญไว้เยอะเช่นกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าประมาณสัก 3,745 นะครับ แต่ไม่แน่ใจก็ให้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับผมที่ถือ ETH หลักอยู่นะครับ ก็บอกว่าเจ้าตัวได้มาฟรีจากการถือ Ethereum ได้เหรียญ ETHW มูลค่านับพันล้านบาทแต่ติดดอยนะครับ ตามสยามบล็อกเชนได้รายงานเมื่อวันที่ 20 กันยาที่ผ่านมานะครับ ว่า Binance เริ่มแจกเหรียญนะครับ ETHW ให้กับผู้ที่ถือเหรียญก่อนวันที่ 15 นะครับ ผู้ที่ถือ Ethereum นะครับก่อนวันที่ 15 เวลา 0.642 UTC ส่งผลให้ตอนนี้มีผู้ถือ Ethereum WETH หลายคนได้รับมาฟรีๆใน Wallet นะครับผมนั่นคือการอ่าน Binance ก็แจกมาฟรีๆสำหรับคนที่ถือก่อนนะครับ ทั้งนี้ผู้ได้รับเหรียญฟรีเป็นจำนวนมาก จนเป็นที่น่าจับตามองก็หนีไม่พ้นไอดอลในวงการคริปโตไทยนะครับ อย่างคุณแทนไทย ณรงค์กูลโดย เมื่อวานคุณแทนไทยได้ออกมาโพสต์ภาพจำนวนเหรียญ ETH นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับแคปชั่นว่าได้มาฟรี จากการถือ ETH นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ตัวเจ้าตัวบอกว่าไม่คุ้มกับดอยนะครับก็สรุปสั้นๆเลยนะครับผมเนี่ยใจความสำคัญข้างนี้ผู้ใช้ Facebook จำนวนมากที่มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณแตนใจต่างตกใจกับจำนวนเหรียญที่เขาได้รับเนื่องจาก การที่ Binance แจกเหรียญฟรีและคุณแตนไทยได้ออกมาโพสต์แสดง เหรียญ AirDrop ที่มีจำนวนมาก ขนาดนั้นทำให้เป็นที่น่าสนใจกว่า ที่ Binance จะแจกเหรียญอีกนะครับคุณแตนไทยจะถือเหรียญ ETH อยู่ประมาณนะครับ3745มูลค่าประมาณ184ล้านบาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นวาฬไทยตัวจริงโอเคครับก็สรุปสั้นๆนะครับว่า เราได้อะไรจากตรงนี้บ้างนะครับเราได้อะไรจากนี้บ้างข้อหมายความว่าเหรียญนี้ที่ได้มานะครับเช่น Binance เนี่ยคนที่เทรดอยู่ถ้าเกิดถือก่อนเนี่ยจะได้มาฟรีๆแต่ถ้าเกิดไหนอยากจะเทรดเหรียญนี้ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องเทรดในกระดานอื่นแต่กระดานที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือกระดานของ OKX ที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับแต่กระดานอื่นนี่ผมไม่ทราบนะครับก็โอเคนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมคลิปนี้ก็ยังไงก็ต้องอ่านตะกุกตะกักต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับเที่ยงคืนแล้ว นะครับก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับ